ซัมซุง เอ ห้าสอง ตัวนี้ มีปัญหาฝาหลัง อ้าครับ กาวไม่ดี กาวหลุด ก็เลยต้องสั่ง ฝาหลังมาเปลี่ยนครับ แกะง่าย ครับ ร้อนครับ ไม่ต้องใช้ลมร้อนเป่าเลย เพราะว่ามันร้อนละลายออกมาแล้ว แถมชุดไขควงแถมกาว ทาฝาหลังให้ด้วยครับ ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีครับ ฝาหลัง พร้อมเลนส์กล้อง ซัมซุง เอ ห้าสอง เอส ครับ สั่งมาสองสีเลย สีเขียวกับสีฟ้า มันจะมีกาวมาด้วยครับ มีกาวติดฝาหลังมาด้วยเลย พร้อมเลนส์กล้อง นี่คือ ฝาหลัง ซัมซุง เอ ห้าสอง เอส นะครับ เหมือนของแท้เลย แต่ร้านในเมืองไทยที่สั่งมาเป็นชุดแบบนี้ พร้อมแกนกลาง ซึ่งเราจะต้องแกะ อะไหล่จาก ชุดเก่ามาเปลี่ยนใส่เครื่องชุดใหม่ แล้วฝาหลังเขาก็มีแบบนี้ล้นๆมาอย่างนี้เลย ไม่มีอะไรเลย กาวก็ไม่มี เลนส์กล้องก็ไม่มีครับ ซึ่งมันยุ่งยาก เพราะว่าเราจะต้องมาแกะเมนบอร์ด แกะแบตเตอรี่ บอร์ดล่าง ออกจากแกนกลางตัวเก่าเนี่ย แล้วก็ต้องแกะจอด้วยครับ จะต้องถอดจอตัวนี้มาใส่กับชุด แกนกลางตัวนี้ ซึ่งมันจะเป็นงานใหญ่ครับ ก็เลยสั่งเอาแต่ฝาจากร้านเมืองนอกครับ สามร้อยกว่าบาทเหมือนกันครับ รอนานหน่อย ร้านค้าต่างประเทศ แต่มาพร้อมชุดเลนส์กล้อง กระจกเลนส์กล้อง แล้วก็แถบกาว เราก็แค่ทำความสะอาด ตรงนี้ออก เอากาวเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอามาปิด เอากาวใส่ใส่ฝาใหม่ใส่ได้เลยครับ เราแค่ทำความสะอาดกาวเก่าออกให้หมด โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ